ค่าสายตาตามอายุมากขึ้น เลือกโครงสร้าง progressive ที่กว้างกว่าเดิม จะใส่สบายตาจริงหรือไม่ วันนี้มีคำตอบค่ะ ในแต่ละแบรนด์นะคะ ก็จะมีโครงสร้างของเลนส์ progressive ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นจนถึงรุ่นสูงเลย ในรุ่นเริ่มต้นค่ะ เลนส์ progressive ก็จะสามารถมองได้ในค่าสายตาน้อยๆ แต่ก็จะเจอภาพบิดเบือนด้านข้างที่ค่อนข้างเยอะนิดนึง ถ้าขยับรุ่นมาเป็นรุ่นที่มุมมองค่อนข้างกว้างหน่อย ก็จะสวมใส่สบายตามากขึ้น และภาพบิดเบือนก็จะน้อยลงตามไปด้วยค่ะ และเมื่อค่าสายตายาวตามอายุเพิ่มขึ้น มุมมองของเลนส์จะถูกบีบให้แคบลง แล้วถ้าเกิดว่าขยับรุ่นหรือว่ามุมมองที่กว้างขึ้นเนี่ยจะทำให้ใส่สบายตากว่ารุ่นเดิมไหม คือถ้าเกิดว่าในเรื่องของการขยับรุ่นหรือมุมมองที่กว้างขึ้นเนี่ยจะใช้ได้สำหรับเรื่องของค่าสายตาที่เท่าเดิมแต่เห็นมุมมองที่กว้างขึ้นใส่สบายตาขึ้น คราวนี้พอค่าสายตาเยอะขึ้นนะคะ นั่นหมายถึงโซนบิดเบือนหรือว่าภาพบิดเบือนนะคะ ก็จะเยอะขึ้นตาม การที่ขยับรุ่นก็จะทำให้ปรับตัวได้ง่าย แต่ก็จะไม่ได้หมายความว่ามองเห็นได้กว้างกว่าเดิม แล้วเลนส์ progressive สัมพันธ์กับตัวกรอบแว่นยังไง ถ้าเป็นตัวรุ่นเริ่มต้นค่ะ เลือกกรอบแว่นเล็กๆหน่อย เวลาเจียประกอบเนี่ยโซนบิดเบือนก็จะน้อยลง มุมมองก็จะสบายตามากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่ขยับขึ้นมาหน่อย หรือว่าเป็นตัวที่สูงหน่อยเนี้ยค่ะ มุมมองหรือว่าโซนเนี่ยก็จะสบายตาแล้วก็กว้างมากขึ้น ก็จะแตกต่างกับกรอบที่เป็น oversize นะคะ ถึงจะเป็นมุมมองเริ่มต้นหรือว่ามุมมองสูงเนี่ย ตัวภาพบิดเบือนด้านข้างก็จะเห็นที่ค่อนข้างเยอะ แค่ตัวที่มุมมองสูงเนี่ย ภาพบิดเบือนที่เห็นเขาจะน้อยกว่าตัวเริ่มต้นแค่นั้นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะต้องมาดูเรื่องของค่าสายตาว่าค่าสายตาเยอะหรือมากน้อยขนาดไหนค่ะ และถ้าหากท่านใดนะคะ มีคำถามหรือข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้ามาสอบถามได้ที่ GG Vision Center ได้ทุกสาขาเลยค่ะ